ค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญตอนนี้ก็คือการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะเทตรังเนี่ยนะเขาก็มีการชื่นชมนะจะไหนค่ะชาวบ้านเกาะลิบงเขารวมกันทำอาหารเพื่อจะได้แจกผู้ประสบภัยนะคะซึ่งชื่นชมเลยนะจะไหนชาวบ้านบนเกาะลิบงอำเภอกันตรังจังหวัดตรังค่ะเขาทำอาหารแจกให้กับเพื่อนบ้านเทประสบภัยโทกคือลกย้ายสูง2-4
อืม
เมตรสัตว์บ้านเรือนจนพังเสียหายค่ะ เทกอลีบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะหลังประสบปัญหาทกคลื่นโลกย้ายนี่นะขนาดความสูง2-4 เมตรค่ะสัตว์เรือประมงแล้วก็บ้านเรือนชาวบ้านบนเกาะลีบงได้รับความเสียหายจำนวนไล่หลังแล้วก็ยังทำให้เรือประมงเนี่ยนะไม่สามารถออกจับสัตว์น้ำได้ประกอบกับมีฝนตกหนักหลายวันติดต่อกันชาวบ้านที่มีอาชีพกรีดยางเนี่ยเขาก็ขาดรายได้ก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลยค่ะ
โดยที่บ้านของนางสาวอนัญญาเบญสะอาดอายุ 57 ปีหรือว่าจ๊ะไนนะคะก็ถูกคลื่นลูกย้ายสัตว์เข้าตัวบ้านเหมือนกันแล้วก็ร้านอาหารรวมถึงโฮมสเตย์จนได้รับความเสียหายเหมือนกับเพื่อนบ้านนั่นแหละแต่ว่าจ๊ะไนค่ะได้เอาพวกสัตว์น้ำที่มีเหลืออยู่ในตู้แช่แข็งนะ
อืม
ที่ได้รับซื้อมาจากชาวบ้านก่อนหน้านี้นั้นแกไม่ได้เก็บไว้เปล่าๆน้องซ่าหน่วย
อืม
ค้นออกมาทำกับข้าวแล้วก็เอาไปส่งให้กับชาวบ้านบนเกาะที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยวันละประมาณ
อืม
30-50 หลังคาเรือนนะคะโดยตั้งใจจะทำอาหารแจกเพื่อนบ้านที่ติดเกาะเนี่ยไปจนว่าเรือเล็กจะสามารถออกจากฝั่งได้โดยมีเพื่อนบ้านบางรายเนี่ยเอาทางปลาเค็มปลาแห้งพุงปลาแล้วก็เคยนะหรือว่ากะปิเนี่ยนะอาหารที่มีบนเกาะนั้นเอามาช่วยกันส้มทบในการทำกับข้าวเพื่อจะเป็นการช่วยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจให้กันในยามที่พบเจอวิกฤตภัยธรรมชาติเหมือนกันจนว่าคลื่นลมจะสงบลงค่ะ
ค่ะ โดยเทคกอลีบงค่ะแล้วก็ว่าเนี่ยคลื่นลมก็เริ่มสงบลงแล้วนะหลังจากฝนหยุดตกแล้วก็ไม่มีน้ำเลนุนค่ะชาวบ้านก็เลยแคบซ่อมแซมบ้านเรือนเพื่อให้รับมามีสภาพที่สามารถโยได้นะแต่ว่ายังมีอีกไล่หลังคาเรือนค่ะเทรอเวลาสุดตัวก็ทำให้ต้องไปอาศัยอยู่กับญาติไปก่อนในช่วงนี้
อืม ถึงแม้ว่าจะเกิดวิกฤตนะคะภายในภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือน้ำใจของเพื่อนบ้าน่ต่อให้มีเท่านี้ไม่เพื่อเดี๋ยวเอาปลาแห้งเอาปลาเค็มเอาพุ่งปลาหรือว่าเอาเคยไปส้มถบในการทำกับข้าวจะได้เอาไปแจกให้กับเพื่อนบ้านที่ประสบภัย
อืม ใช อืม อย่างที่บอกว่าจะไหนเนี่ยนะก็คือบางทีมีโบสัตว์น้ำใช่ไหม
อืม
อาปลาปูอะไรที่จับได้บางทีเขาเอาไปเฉกเค้ง
อันแหละ
แล้วอันนี้ก็คือเอาออกมาก่อนทำกับข้าวแจกให้กับเพื่อนบ้านก่อนแน่นอนว่าไล่ล้างเนี่ยคือเดือดร้อน
มัน ใช
เรื่องการกินการโยก็คืออาจจะลำบากสักนิดนึง
่ เพราะว่ายังไม่สามารถเอาเรือเนี่ยออกไปที่
ห้าปลาอะไรได้นะ
มันถึงแม้ว่าบ้านตัวเองจะประสบวิกฤตนะคะแต่ก็ยังมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
อืม ชื่นชมนะชื่นชมจากไหนนะคะนี่ไปที่เกาะลีบงไปหาจันไหนก็ลาว
ใช่ ถูกต้อง นั่นแหละไปชื่นชมตึงตีนะแล้วก็ไปชิมอาหารจานไหนกันว่าอร่อยแค่ไหนนะ
อ่าได้ค่ะ